เราภูมิใจเป็นอย่างมากที่เมืองเราทั้งสอง
แค่หน้าเหมือนพระเจ้าค่ะ
ข้าอยากขยี้มันตายคามือของข้าโดยเร็ว ที่มันบังอาจแย่งพระธิดาอุทุมพรของข้าไป
จะรอช้าอยู่ทำไมพระเจ้าค่ะ พระโอรส ไปจัดการกับมันเลย ให้มันรู้รสชาติของพระโอรสแห่งเมืองพังกวน เสียเลยพระเจ้าค่ะ
พระโอรสแสดงให้เห็นเลยว่าพระโอรสอะแข็งแกร่งเพียงใด เออ มีความสุขกันจริงๆนะ
นาคสุริยะ
<laughs> ตกใจพร้อมกันเลยนะพระโอรสอสุรินนาคราช ท่านก็รู้ว่า พระโอรส สุริยะ เป็นอะไรกับพระธิดานาคีอุทุมพร <laughs>
ท่านทำแบบเนี้ย มีความเกรงกลัวพระโอรสของข้าเสียเลยนะ
เรารู้เรื่องดีท่านเมฆานาคราช เพียงแค่ว่าเรา คุยกับพระธิดาอุทุมพรเพียงเท่านั้น
พูดจากันตามลำพังแบบนี้ ถ้าหากมีนาคตนใดมาเห็นเข้ามันจะเป็นการไม่ดี จะเอาเรื่องนี้ ไปนินทาได้ทั่วตามหัวเมืองบาดาลต่างๆและอีกอย่างหนึ่ง จะทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติของพระบิดาของข้า เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือ ว่าเราทั้งสองคน กำลังจะเป็นอะไรกัน
มันยังไม่ถึงเวลานั้นไม่ใช่เหรอ ถือว่าพระโอรสของเรายังมีสิทธิ์ในตัวพระธิดาอุทุมพรไม่ใช่เหรือพระโอรสนาคสุริยะนาคราช
ท่านแม่ทัพสัตนคราช
อย่าพระเจ้าค่ะพระโอรส เดี๋ยวโดนฟันท่านแม่ทัพ เฉาะหน้าเอา
อืมแต่ยังดีอ่ะที่ยังดูเป็นนาคแต่หน้าของท่านน่ะจะเป็นนาคก็มีเชิงจะเป็นตะกรวดก็มีใช่ ยังเหลนมั้ง
ฝากไว้ก่อนเถอะ ท่านแม่ทัพกับสายบน
ท่านพูดแบบเนี้ย เกียรติพระโอรสของข้าเสียเลยนะ ข้าจะนำเรื่องนี้ ไปบอกกับเสด็จพ่อศรีปพานนคราชของข้า
เราต้องขอตัวกลับก่อนนะพระธิดาอุทุมพร แล้ววันมั่น เราจะไป
ไว้ถึงเวลานั้นก่อนเถอะพระโอรส เสด็จกลับเถอะเพคะ พระราชธิดา
มันน่าเจ็บใจนะ ที่แม่ทัพแห่งเมืองนาคสัตนาคราชบังอาจแข็งข้อกล่าววาจาโอหังกับข้า ซึ่งเป็นถึงพระราชโอรสแห่งเมืองหนองบางพวน ท่านแม่ทัพไม่น่ามาห้ามข้าเลย
ท่านพระโอรส สู้ฝีมือของท่านแม่ทัพน้องกระแสบนมิได้หรอกพระเจ้าค่ะ มีแต่เจ็บตน
ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้สิท่านแม่ทัพ
ข้ารู้
ข้าต้องรีบเอาพระราชธิดาอุทุมพร มาเป็นมเหสีของข้าให้จงเร็ว ไม่งั้นจะตกเป็นของพระราชโอรสอัศวิน
คิดจะเอาหน้าเอาตา กับท่านพระราชโอรสสุริยะ นคราช จงดูให้ดีสิก่อน ว่าข้ายืนอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เฮ้ยมันลงที่ข้าจนได้ไง
ยังไม่เข้าบรรทมอีกหรือพระราชโอรสอัศรินของย่า
ท่านย่าเสด็จมาที่มีอันใดหรือพระเจ้าค่ะเสด็จย่า
จะมาดูหน้าคนโศกเศร้า ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เขาเป็นคู่มั่นคู่หมายกันมาตั้งแต่เล็กๆนะหลานย่า
ก็เป็นแค่เพียงผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเห็นดีเห็นงามด้วยเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะเสด็จย่า
ก็ต้องเลือกพระธิดาองค์อื่นๆตามประเพณีอยู่แล้วพระโอรสของย่า
กระหม่อม ขอให้พ้นงานพิธีสมรสของพระธิดาอุทุมพรไปก่อนนะพระเจ้าค่ะเสด็จย่า
เข้าบรรทมได้แล้วพรุ่งนี้ต้องออกไปล่าสัตว์ไม่ใช่หรือหลานย่า
กระหม่อมทราบแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จย่า
ย่ากลับก่อนนะ
พระราชโอรสยังไม่ทรงพระบรรทมอีกหรือเพคะ
ข้าไม่ได้ง่วง โปรดเอามือออกจากร่างกายข้าด้วย
แต่ดูสีหน้าแววตาของพระราชโอรสแล้ว ทรงไม่สบายพระทัยเลยนะเพคะ หรือว่า จะให้หม่อมฉัน เออ
ข้าไม่ได้มีอารมณ์กับเจ้าตอนนี้ กลับไปที่ห้องเจ้าซะ
หม่อมฉันไม่กลับ จนกว่า เออ
เราว่าเจ้ากลับไปห้องพักของเจ้าได้แล้ว พระโอรสจะพักผ่อน
จะเป็นอะไรไปเลย จึงมีสีหน้าโกรธแค้นใครมานานนับพันปี
ยิ่งคิดทีไร มันยิ่งเจ็บใจพระเจ้าข้าเสด็จพ่อ
ถ้าลูกไม่กล่าวออกมา แล้วพอจะรู้ความในใจลูกได้ยังไง
ก็ราชโอรสแห่งเมืองกระแสบน จะมาแย่งตัวของราชธิดาเมืองกระแสร่างสิเพคะ
ราชโอรสนาคสุรินทร์นาคราชก็ทำไม่ถูก ถึงจะรักกันก่อนต่างไว้ก็ตาม ในเมื่อไปสู่ขอพระราชธิดาอุทุมพรเอาไว้แล้ว ทุกหัวเมืองก็รู้กันดี
ก็เพราะเสด็จพ่อ ไม่ยอมไปสู่ขอและมั่นหมายน้องหญิงอุทุมพรอย่างเป็นทางการสักที ทำให้แม่ทัพแห่งเมืองกระแสล่างมันโอหังกับลูก
นั่นน่ะสิ มันไม่เกรงกลัวเจ้าแห่งเมืองหนองบางพลัวเสียเลยเพคะ
เจ้านาคสัตตะมันเป็นนาคนักรบ ทุกหัวเมืองรู้จักมันดี รอเหตุการณ์ทั้งสองเมืองสงบก่อน
ลูกเกรงว่า เหตุการณ์มันจะรุนแรงมากกว่านี้หลายเท่า
เจ้าคิดจะยั่วยวนพระโอรสแข่งกับข้าหรือ
เราไม่เคยคิดแย่งราชโอรส แต่เราเห็นว่า เจ้ามีใจให้กับราชโอรสอสุรินทร์ไม่ใช่หรือ
นั่นเป็นทางเลือกของข้า เจ้าน่าจะกลับเมืองของเจ้า ศรีประภา
เจ้าก็เช่นกัน
เหนื่อยจริงๆพวกนี้ ไม่ไหวเว้ย มันอะไรกันนักหนาวะ มีแต่ปัญหากันอยู่เรื่อย น่าเบื่อจริงๆ
เรามีข้อตกลงกันว่าฝ่ายหนึ่งออกไปหาอาหารอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ต้องออกไปหาอาหาร ท่านเห็นประการใดท่านศรีสุวรรณนาค
เราก็เห็นกับท่านด้วยนะ เพราะเกรงด้วยเหตุว่ามันจะกระทบกระทั่งกันมากกว่านี้
เอาเป็นว่า คนที่ออกหาอาหารมาได้นั้น เราควรจะแบ่งปันกันคนละครึ่ง นะ เพื่อให้ความเป็นธรรม ได้มาเท่าไหร่ก็แบ่งกันไป ทุกคนคิดว่าที่ข้าพูดอะถูกต้องไหม เพื่อไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน
ท่านเห็นเยี่ยงใด เราก็เห็นเยี่ยงนั้น
หรือเมื่อท่านเป็นกลาง เราทั้งสอง ก็จะทำเยี่ยงนั้น
ทุกคนต้องปฏิบัติตามคำพูดนะ ห้ามบิดพลิ้วนะ ที่ยงตรงไปตรงมานะ เพราะฉะนั้นข้าขอกลับเมืองบาดาลก่อน
เราต้องออกไปล่าสัตว์ เพื่อมาเป็นอาหาร เราต้องไปแบ่งปันเมืองกระแสล่าง ตามที่เราตกลงกันไว้
การหาอาหารครั้งนี้ข้าพเจ้าจะเน้นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดพระเจ้าค่ะ
การออกไปล่าสัตว์ในครั้งนี้ ลูกขอออกไปกับท่านแม่ทัพสัตตนคราชด้วยพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ต้องระวังตัวให้ดีนะเพคะ เพราะเสด็จพี่เคยไปมีเรื่องกับนาคสุริยะ เขาอาจจะลอบทำร้ายเสด็จพี่ได้
พี่ออกไปกับแม่ทัพใหญ่ พระโอรสสุริยะคงไม่กล้ากับพี่หรอก รัศมีน้องสาวพี่
ท่านท้าวสัตตนาคราช ท่านดูแลโอรสของเราให้ดี
พระเจ้าค่ะ
ไปทางโน้น ทางโน้น